สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะพามาดูวิธีการเจาะรังดุมเสื้อแบบรังผ้ากันนะคะ รังดุมเสื้อที่เจาะแบบรังผ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ เราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เรากิ้งรอยลงที่ผ้าด้านในนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วเราก็วัดดูว่าขนาดของกระดุมที่เราจะใช้เจาะเม็ดใหญ่แค่ไหน ถ้าเกิดว่ากระดุมเม็ดใหญ่ประมาณสองเซนนะคะ ให้เราเจาะรังให้มีความยาวประมาณสองเซนครึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเจาะเล็กเกินไป เม็ดกระดุมก็จะใส่ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเราเจาะใหญ่เกินไป ก็จะไม่สวยนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เรานำผ้ากาวไปรีดติดกับตัวผ้านะคะ แบบนี้นะคะ ผ้าที่เราจะใช้เจาะนะคะ วางผ้าด้านถูกลงไปที่ใต้นี้นะคะ ใต้รังนะคะ วางให้เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเส้นทะแยงนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เย็บถี่ๆรอบรังผ้านะคะ นำรังผ้ามาขลิบนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ขลิบเข้ามุม ระวังรุ่ยนิดนึงนะคะ ขลิบทั้งสี่มุมนะคะ แล้วเราก็กลับออกมานะคะ กลับรังผ้าเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรานำไปรีดกันค่ะ ใช้เตารีด รีดแบรังดุมให้แบออกนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รีบพับแบ่งครึ่งรังนะคะ แบ่งทีละครึ่งนะคะ นี้นะคะ ก็จะออกมาเป็นแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เย็บปิดหัวรังดุมทั้งสองข้างค่ะ พอเราเย็บปิดหัวรังดุมทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตัดผ้ารอบๆออกนะคะ ให้เหลือเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็ได้รังดุมผ้าที่เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเจาะรังดุมผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการเย็บกลับรังดุมสาบเสื้อกันนะคะ เราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันค่ะ เราก็แบสาบเสื้อคว่ำลงแบบนี้นะคะ เราใช้ดินสอนะคะ ขีดลงไปตรงช่องตรงกลางนะคะ ของรังเสื้อ ที่เราเจาะไว้นะคะ ทุกๆรังนะคะ พอเราขีดทะลุเข้ามาด้านในสาบเสื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ขีดออกข้างละประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็ความยาวเท่ากับ รังดุมที่เราขีดไว้นะคะ เราก็ทำให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เรานำผ้าแก้วนะคะ มาเย็บกลับรังดุมเสื้อนะคะ เราก็วาง ผ้าแก้วนะคะ สอดเข้าไปใต้ด้านใน ใต้สาบนี้นะคะ ทำทุกๆอันนะคะ ให้เหมือนกันนะคะ พอเราวางผ้าแก้วเสร็จเรียบร้อยทุกรังดุมแล้วนะคะ เราก็เย็บรอบรังนะคะ ตามรอยดินสอที่เราขีดไว้นะคะ หลังจากที่เราเย็บช่องสี่เหลี่ยมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ขลิบรังดุมนะคะ ขลิบเข้ามุมทั้งสี่มุมนะคะ ให้ออกมาเป็นปากฉลามแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ กลับผ้าแก้วเข้ามาด้านในสาบนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็นำรังดุมนะคะ ไปเย็บคิ้วกันปลิ้นนะคะ รอบรังทั้งสี่ด้านนะคะ หลังจากที่เราเย็บกันปลิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงสาบเสื้อด้านในนะคะ ตรงผ้าแก้วตรงนี้เราก็ตัดให้เหลือน้อยๆนะคะ เสร็จแล้วให้เราเนาเข็มติดไว้นะคะ ตรงรังสาบกับรังเสื้อด้านนอกนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนชำนาญแล้วก็สามารถสอยได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านไหนที่ยังไม่ชำนาญ เราก็เนาติดไว้ก่อนนะคะ อันนี้เราจะเนาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ โดยปกติแล้วถ้าเกิดว่าผ้าเราสีเข้ม เราจะใช้ผ้าแก้วสีดำเย็บกับรังนะคะ เพราะว่าเนื้อผ้าตรงนี้จะได้สวยและก็เนียนกว่านะคะ ถ้าเป็นสีเข้มๆนะคะ แต่อันนี้เราใช้สีขาวเย็บเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ จากนั้นเราก็นำไปสอยรอบๆรังนะคะ สอยให้ติดกันแบบนี้นะคะ ทุกๆรังค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรังดุมเสื้อที่เจาะแบบรังผ้านะคะ นี่คือด้านนอกค่ะ สาบเสื้อด้านในนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเพื่อนๆ พอที่จะนำไปทำเป็นแบบอย่างได้บ้างไหมคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนำไปทำแล้ว ผลออกมาเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมมาฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ